กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟนะครับบ้านโนนกอกนะครับตำบลสหธาตุอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีค่าเข้าชม สามร้อย เพียงเพียงครับสามร้อย บาทนะครับผมรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งนะครับสราชวงศ์นะบั้งที่สองแอดเทวดาบั้งที่สามลานปูยมนะครับบั้งที่สี่นาครเสาเหล่าห้า สามเทพหกสพรพิมลนะครับเจ็ดสุภเฮงแปดแปด แปดเทพทับหลวงเก้าหนุ่มกทมอาเทียนสิบจอเจริญสุขสิบเอ็ดสีถนนชัยสิบสองชินวัตรสิบสามเทพสมพรสิบสี่ซุ่มสาวเมินสิบห้าเท่าซ้ำหน่อยสิบหกทำยุนสิบเจ็ดอ้ายซื่อตึงสิบแปดเพชรบ้านทุ่งสิบเก้าอเฉลิมพล ยี่สิบเล้งนำชัยนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับน้องฟอจูนนะครับยี่สิบสองจอมอภินิหารนะครับยี่สิบสามนะครับสับสุวรรณยี่สิบสี่นครหนองไห้ยี่สิบห้าแมวหลวงยี่สิบหกปิยะสุดขอบฟ้ายี่สิบเจ็ดกุหลาบขาวยี่สิบแปดลูกไส้ผู้น้อยนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกหลอดลำชีบวกอายแท่นบวกบ้าวดอกคูณนะครับผมรับประกันคุณภาพโดยนะครับชมรม รักชนรักบั้งไฟพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับมีค่า เข้าชมสามร้อยเพียงเพียงนะครับผมส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมถือมั่งผิดมั่งก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมว่า บางที่หนึ่งลุงหลอดอ่ะ มักยกโป้ให้เลยนะครับสราชวงศ์ราคาได้เก่าบอยู่วัตบินจำได้สี่ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ <laughs> สี่ร้อยกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ก็สิเล่นยากคือไว้พยากเล่นน้ำนั่นละนะครับผมมา บางอีกบางหนึ่งลานปูย่มนะครับลุงหลอดมักนะครับ อ่ะจักเป็นจังได้กับมักซื่อๆนี่ละเคยหมานก็เลยมักนะครับผมแล้วก็สามเทพนะครับคิดว่านะครับมืออื่นน่าจะหวานนะครับแล้วก็เทพทับหลวงมือนี้ได้หลายมืออื่นก็น่าสิได้หลายนะครับ แล้วก็ถ้ำยุ่นมือนี้นะครับจุดอยู่บ้านอ่า น้องคูนนะครับหลอดก็ได้ไปเสียนะครับขึ้นง่ามคักนะครับแล้วก็เล่าพับนะครับเบาได้นะครับเจ้าได้เสยนะครับ อ่าหกสิบเพียงสี่ร้อยนะครับได้ สามร้อยเก้าสิบห้านะครับเกือบกินข้ออีกนะครับ <laughs> อ่ะอีกบ้างนึงอเฉลิมพลนะครับไฟรถซุปลุงหลอดก็ว่าเป็นผ่านอยู่นะอ่ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ